คนอื่นบอกว่าบวกล่อมึงบวกล่อกี่ครั้งวะสัตว์โมโหนี่ตอนนี้เออเรายืมคอมโมเดลมาเปิดแล้วก็บวกอะไรกี่ติดเอออยากกดตอนไหนก็กดเลย
ซื้อตัวปะแล้ว
เฮ้ยใช้คอไปดิ
กดไปกดอะไรบ้างนี่ไอ้สัตว์กดแบบผีเผลอไอ้เหี้ย
อ้าไอ้ยี่ติดแต่พี่เออสัตว์แต่กดไปมันก็ไปเลยนะเออ เออไม่ติดอีกแล้วไอ้เหี้ยเสียไปห้าเอ็มไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
อะไรอะ
ขาดพลัง
ฟูเหี้ย ไอ้สัตว์เออไปเจมเออเฮ้ยไปไปบวกตัวนี้ก่อนไปบวกตัวนี้ขั้นก่อนมันมีเนโต้
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก
ทำไปแล้ว
อะเนโต้เออก็ทำไปเลยเออตัวเชี่ยแหละบวกแม่งเลยสัตว์โมโหอยากใช้ตัวไหนอะ
เราซื้อตัวปะ
ไอ้ดิ
อะไรหรอกที่เอาให้น้อง
เหี้ยสามสิบล้านเลยตัวนี้น่าจะติดอ่ะไอ้สัตว์
ไม่ต้องป้องกันเลยเหรอ
เออบวกแม่งไอ้เหี้ยลมจมวันนี้แหละไอ้สัตว์กระดีด้าไว้ไอ้เหี้ย ปู ซื้ออะไรกี่ติดไปไปบวกอะไรกี่ติดต่อบวกตัวแม่งให้ยับเยินเลยล้านเจ็ดอะซื้อไปเออซื้อไปบวกได้อีกสามครั้งอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้แม่งจะติดนะ อยากร่ำรวยซื้อขายอยากชิบหายตีบวกไอ้สัตว์ดูดิ
ต้องมีทีกันนะติดอยู่แล้วตัวเนี้ย
เออเอาดินี่กี่รอบแล้วเนี่ยอะอะกูอยากจะรู้อ่ะไอ้เหี้ย อันนี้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 ดูดิไอ้เหี้ยเขาบอกเขาบวกล่อกันกูล่อไปกี่รอบแล้วอะดูดิมันจะติดให้ไหมเนี่ย
ครับ เราจะบอกแบบ
เขา
ไอ้ดาว
มันทำหน้ายิ้มยิ้มสัตว์เดี๋ยวก็ตกไปโลกแล้วไอ้เวน
อย่าตกกระโหลกล้าวไอ้สัตว์
เอาอีกเอาอีก
ไม่ได้ตก
เอาไอ้เหี้ยตังกูหมดเลยเอิร์ธ
เอาอีก